จำได้ว่าวันนั้นเราต้องไปเอาหนังสือที่ห้องสมุดตอนเย็นมืดแล้ว โรงเรียนเก่าเงียบสงัด ห้องเรียนชั้นสองที่เคยมีเสียงเจี๊ยวจ้าว ตอนนี้มีแค่ความมืดปกคลุม เราเดินขึ้นบันไดไม้เอียดอาร์ต ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ดังขึ้นจากห้องเรียนที่อยู่สุดทางเดิน ตึก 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 เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ใจเราเริ่มเต้นระรัว ไม่มีใครอยู่โรงเรียนแล้วแน่ ๆ เราพยายามเดินให้เบาที่สุด แต่เสียงนั้นกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงเดินปกติเหมือนคนทั่วไป แต่เหมือนใครลากอะไรบางอย่างไปกับพื้น เรากลั้นหายใจเดินไปใกล้ๆประตูห้องนั้น แง้มบานประตูออกเล็กน้อย แสงจันทร์ส่องเข้าไปไม่ถึง แต่ในความมืดสลัวนั้น เราเห็นเงาตะคุ่มๆนั่งอยู่ที่โต๊ะครู เงาร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ดวงตาเป็นสีแดงก่ำ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้งจากใต้โต๊ะ มันไม่ใช่เสียงฝีเท้าของใคร แต่เป็นเสียงของเท้าที่ถูกตัดขาด กลิ้งไปมาอยู่ใต้โต๊ะครูในความมืด เราไม่รอช้า วิ่งลงมาไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยกลับไปที่ห้องเรียนเก่าอีกเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง